สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็สำหรับรุ่นนี้นะครับก็ เป็นรุ่นพุทธศิลป์ทรงจำปีนะครับผมก็เป็นเนื้อที่ เพิ่งจะสร้างเสร็จนะครับผม เมื่อ พุทธาภิเษกเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับผม แต่เหรียญนี้ก็คือว่าตั้งแต่เปิดจองนะครับจนถึงวันที่พระออกถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่ มีการจองที่ยาวนานมากๆนะครับประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับผม สำหรับเนื้อที่ผมจะมาให้ชมกันนะครับก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำมันปูนะครับผมทองแดงรมมันปู ก็รุ่นนี้นะครับ จะจัดสร้างไม่ค่อยเยอะนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงรมมันปูเนี่ยก็จะจัดสร้าง เพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเนื้อพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นซีลเดิมจากวัดมานะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญที่เป็นลวดลายพุทธศิลป์นะครับผมเป็นเหรียญหล่อนะครับผมไม่ได้เป็นเหรียญปั๊มนะครับเป็นเหรียญหล่อขนาดดูเราดู ทะลุกรอบนะครับยังแบบสวยงามทะลุกรอบแบบนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของสำหรับวัตถุประสงค์การจัดสร้างนะครับรุ่นนี้ก็ สมทบทุนนะครับสร้างกุฏิสงฆ์ที่วัดจุฬามณีนะครับผมก็ เป็นของวัดจุฬามณี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวัดสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับเรามาดูกัน ก็กำมะหยี่ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับ นี่เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นลวดลายพุทธศิลป์นะครับสวยงามมากๆนะครับผม อันนี้สวยทะลุซีลเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับสามชิ้นประกบกันนะครับนี่นะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นลวดลายทรง เหรียญทรงจำปีนะครับทรงจำปีแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับก็ ห่วงก็จะเป็นห่วงมีรูแบบนี้นะครับผม นี่นะครับก็ ตรงกลางนะครับก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับลวดลายกนกพุทธศิลป์นะครับสวยงามมากๆนะครับผม นี่นะครับ ยืนถือกระบองเกลียวแบบนี้นะครับ ก็เป็นลวดลาย กนกหมดเลยนะครับอันนี้เป็นแบบหล่อร้อยองค์แบบนี้นะครับ ร้อยองค์เลยนะครับ ร้อยองค์เลยแล้วก็ประทับยืนอยู่บนแท่นตรงนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่มีการออกแบบเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผม ถือว่าเป็น เป็นการทำเหรียญออกมาได้สุดยอดมากๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับผม ก็เป็นองค์พญานาคนาคาศรีสุทโธและก็นาคีศรีปทุมมานะครับผม ก็เป็นพญานาคขององค์ อินทราธิราชเจ้านะครับผมก็มีพรหมประกายโลกนะครับณวัดณวังนาคินที่คำชะโนดนั่นเองนะครับผมก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ ผู้คนไปกราบไหว้บูชากันนะครับ ไปขอโชคขอลาภกันอย่างเนืองแน่นมากมายนะครับผม อันนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับผม องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมี ดวงตาที่ กลมแล้วก็โตนะครับ เขี้ยวก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตรง ตรงมือนะครับ มือขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะใส่แหวนทุกนิ้วเลยนะครับผม ใส่แหวนทุกนิ้วเลย ทั้งมือซ้ายมือขวาที่กำกระบองอยู่นะครับ นี่นะครับ ลวดลายกนกก็จะมีความสวยงามมากๆนะครับ สวยงาม นี่นะครับ แท่นที่ยืนก็จะนูนขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ ถ้าเรา ส่องดูทางด้านข้างนะครับ ก็จะนูน นูนขึ้นมาทางด้านข้างนะครับ ตรงจุดกระบองก็จะยื่นเยอะหน่อยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญ นี่นะครับ ตรงหูเหรียญก็จะเป็น ลวดลายนะครับ อ่อนช้อยลงมานะครับ เป็นลายพุทธศิลป์นะครับ แล้วก็มีหมายเลขโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นหมายเลขที่ยิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็โค้ดเหลงก็เป็นการยิงเลเซอร์นะครับผม นี่นะครับ ตรงกลาง อ่า มีเขียนว่าวัดจุฬามณีอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ ส่วนด้านล่างก็สมุทรสงครามนะครับ สองห้าหกสาม นั่นเองพศ ข้างล่างก็เป็นลายพุทธศิลป์นะครับ เป็นลาย ดอกบัวนะครับผม แล้วก็เป็นลายกนกขึ้นไปทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อ รุ่นแรกเลยนะครับผม ของวัดจุฬามณีที่สร้างเหรียญแบบนี้นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะนูน นูนแบบนี้นะครับ นูน นี่นะครับ นูนแบบนี้เลย สวยงามนะครับ อักขระลวดลายทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับ มีความสวยงามมากๆนะครับ ก็เป็นงานหล่อนะครับ งานหล่อสามชิ้นประกบกันนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็ ด้านหลังนี้นะครับ หนึ่งชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ แล้วก็ตรงแท่นนะครับ ตรงแท่นแล้วก็ลายองค์พญานาคนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ที่ผมดูจากงานประกอบนะครับ ก็ ประมาณ สามชิ้นนะครับผม ก็ ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่มีการสร้างแบบนี้แล้วก็มีลวดลายที่สวยงามแบบนี้นะครับผม สวยงามมากๆ แล้วรุ่นนี้ก็จะจัดสร้างน้อยมากๆด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า เนื้อทองแดงรมมันปูเนี่ย ก็จะสร้างเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเองนะครับผม จัดสร้างน้อยมากๆนะครับผม ตอนนี้ก็ อ่า พระเพิ่งออกมาก็ราคาก็ค่อนข้าง แรงนะครับผม ก็ ราคาดีดเยอะนะครับ ตอนนี้ใครชอบเหรียญไหนรุ่นไหนก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับผม มีหลายๆเนื้อนะครับให้ชมกันนะครับ สำหรับ เนื้อทองแดงรมมันปูก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่ อยากจะแนะนำนะครับผม เหรียญจริงก็จะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับผม ลวดลายชัดเจนนะครับ ลวดลายชัดเจนมากๆ สวยงาม ถึงแม้จะเป็นองค์เล็กๆนะครับ แต่ว่า มีการทำ นะครับ ลวดลายต่างๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม สุดยอดนะครับ ถือได้ว่าสุดยอดเลย ต้องส่องดูนะครับ ส่องดูใต้กล้อง เราจะเห็นว่าความสวยงามนี่ สุดยอดนะครับ คือเห็นแล้วต้องร้องว้าวเลยนะครับผม แม้แต่ เหรียญ ลมมันปูนะครับ ก็ยังสวยขนาดนี้นะครับ สำหรับลงยาสีอื่นๆก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือ สวยงามแน่นอน สวยงามมากๆนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็จะ เอาลงยาที่เป็นสีนะครับ มาให้ชมกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จำนวนสร้างค่อนข้างน้อยนะครับผม จำนวนสร้างน้อยมากนะครับ อนาคตราคาไปไกลแน่นอนนะครับผม ใครมีเก็บไว้ตอนนี้ก็ กอดไว้แน่นๆนะครับผม ผมคิดว่า เป็นรุ่นแรกด้วยนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ ทั้ง ลวดลายพุทธศิลป์ต่างๆนะครับ สวยงาม อนาคตไกลแน่นอนนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ลวดลายต่างๆชัดเจนมากๆนะครับ เหรียญจริงๆเนี่ยไม่ต้องส่องกล้องแค่เราดูด้วยตาเปล่านะครับ เหรียญก็สวยมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าจะลงรายละเอียด เยอะๆจริงๆนะครับ ต้องส่องกล้องดูนะครับผม เอาเลนส์ส่องดูสวยมากๆเลยนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ ก็พุทธาภิเษก ยาวนานมากๆนะครับ ผมตลอดไตรมาสนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ พุทธาภิเษก ที่วัดจุฬามณีนะครับ แล้วก็ไปบวงสรวงที่คำชะโนดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พุทธาภิเษกตลอดไตรมาสช่วงสามเดือนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่พุทธาภิเษกค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็วาระสุดท้ายนี้ก็จะเป็นพิธีสวดพันยักษ์สวดนพเคราะห์ประจำปีนะครับของวัดจุฬามณีนะครับครั้งที่สิบหกก็วันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมก็ เหรียญรุ่นนี้ก็ถือได้ว่า พุทธคุณนั้นก็ไม่ธรรมดานะครับลวดลายความสวยงามนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผม ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ต้องมีต้องเช่าหามาไว้บูชากันนะครับผม ถือได้ว่าเป็น สุดยอดของเหรียญพุทธศิลป์นะครับรุ่นแรกนะครับของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมใครยังไม่มีก็ต้องรีบเช่าหามาบูชากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาเหรียญสวยๆงามๆมาให้ชมกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวก็มีคลิปใหม่ๆสวยๆผมก็จะเอามาให้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ